สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกม FC Mobile นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำให้นักเตะนั้น train เต็มทุกตัวนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ยังไม่เต็มนะเอ็มบัปเป้นะครับ 25เองนะครับเป็นตัน30นะ ผมเพิ่งตีสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้เลยนะครับนี่ไหมครับ ทุกตัวนะครับเต็ม 25หมดเลยนะครับ เม็ดแดงเม็ดส้มเต็ม 30หมดเลยนะครับ 25 25นะนี่ตัวเลขไอ้พวกนี้เนาะเราจะมาสอนวิธีทำให้มัน train เต็มกันนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมนะ มาหน้าหลักตรงนี้นะครับ ไปที่การแลกเปลี่ยนครับผม นะครับ การแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ เห็นครับว่าการเลื่อน rank และการฝึกนะครับ กดไปตรงนั้นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยนักเตะพื้นฐานคูณ30นะครับ ซื้อได้วันละ20 ครั้งนะครับ สงสัยจะงง 20 ครั้งเนี่ย มันได้กี่ตัวนะครับ โอเคไป หาคำตอบกันครับ เดี๋ยวผมเอานี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ30คูณ20นะครับ600 ตัวต่อวันนะครับผม ใช้เงิน 20 ล้านนะครับ ในการแลกนักเตะ 30 ตัวนะครับ งั้นก็แลกเลยครับผม นี่นะครับ ปึ๊บนี่ครับวิธีนี้นะครับที่ทำให้นักเตะทุกตัวของผมนั้นตันนะครับ นี่นะครับ23 25 30 ทุกตัวเลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม